มาครับพี่น้อง มื้อนี้ปาดบักถั่วไปตำครับ บักถั่วก็ปลูกเองนี่แหละครับ ปาดไปตำก่อนครับ กับข้าวแลงมื้อนี้ ว่าสิตำบักถั่วทอดปลาว่าซั่น ตำบักพริกก่อนพี่น้อง ตำ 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 ตำซะก่อน ตำพริกก่อนครับ ตำพริกก่อน ตำพริกแล้วแล้วครับ ใส่บักถั่วครับ ใส่บักถั่ว ตำครับ ตำ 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 ข่อยละแต่งตัวเป็นพระเอกหมอลำพี่น้องเอ้ย ใส่ข่อยมาตำบักถั่วบัดนี้ นายโลดครับ แต่ลำบ่ทันดอก ข่อยเบิ่งทรงบัดนี้ ปาดบักเขือก่อนพี่น้อง ปาดบักเขือก่อน บักเขือยังไง บักเขือบ่ บักเขือเด่นบ่ ใส่น้ำตาลก่อนพี่น้อง เพิ่มความหวานให้บักถั่วจักหน่อยก่อน หวานๆ จักหน่อย ปลาแดกครับ ปลาแดก ขวดใหญ่คักมื้อนี้ โอ้ มันก็คักโลดครับ ยังแซ่บ น้ำปลาครับ ชูรสใส่แล้วครับ ชูรสใส่แล้ว บักนาว สองเตียงพอครับ ที่ส้มโพด ยั่ว ยั่ว ยั่วเข้าไป เริ่มคือแล้วพี่น้อง ไป พอสิได้ไปเป็นพ่อค้าตำบักถั่วขายแล้วเด้อบาดนี้ ชิมมันก่อนพี่น้อง แซ่บเฉย นี่แหละครับ แนวกินกับครับ ทอดปลากับตำบักถั่ว แซ่บๆ พี่น้อง แล้วล่ะครับพี่น้อง มา มาครับ กินนำกันมื้อนี้
แล้วก็เพลงที่เลือกสูสีมาก
ใส่กับผักกะลุงตูนี่นะครับ หอมๆ ใส่กัน
ทำไว้ดี แล้วก็มีจุดอ่อนอย่างที่บอก มาที่ชิ้น
ครับ ทอดปลาครับ
ข้อดีก็คือน้ำเสียงน่าฟังมาก สอง เก็บรายละเอียดหรือว่าแกะลูกเล่นของเวียงนฤมลได้ในระดับที่ใกล้เคียงกัน สามก็คืออารมณ์เพลงได้ ส่วนจุดอ่อน
ปลาทอดไม่ไหม
ฟังที่ท่าน
ฮ้อนครับ ฮ้อน มากินนำกันพี่น้อง
เคยบอกว่า